เฮียเหลานี่ต้องถือ <laughs> ต้องยอมรับเป็นเบอร์หนึ่งเลย
น้าทรงยอมรับเลย
ถ้าพูดแต่ยอมรับทั่วประเทศต้องยอมรับ
ตอนนั้นทำไมวงการมวยดุเดือดจังเลยนะทรงมันทำไมมันต้องถึงขนาด
ตอนนั้น
ยิงกันตายเลยเหรอ
โง่เขาขึ้นมากำลังจะเป็นใหญ่เฮียเหลาไปสัก6 คนนะโง่มันไป15 คนแล้วตอนหลังหนุ่มชกกับใครเนี่ยมันต้อง50-50ก่อนเต็งโก้เนี่ยพวกกลุ่มเยาวราชกุมารจีนชุดนั้นมันใหญ่
คือพูดง่ายๆมาล้างแค้น
มาล้างแค้นจอยิงเลยก็ฆ่ากันไปฆ่ากันมาในแก๊งเยาวราช
โหห้าพลังเนี่ยเขารู้กันในวงการเหรอ
รู้
ว่าใครเป็นคน
จัดมวยสมัยก่อนมันไม่มีสตังค์
ครับ
ถ้าขาดทุนเราทำยังไง
คือจากยุคที่น้าทรงบอกว่าเข้ามาวงการใหม่ๆนะเป็นผู้ช่วยโปรโมเตอร์
ฮะ ครับ
สมัยนั้นจัดมวยขาดทุนแน่นอนเขาเลยต้องเอาเสี่ยมา
แน่นอน ครับ
แต่พอมาถึงยุค8 ปีผ่านมาน้าทรงเป็นโปรโมเตอร์เองแล้ว
ครับ
ก็ยังขาดทุนอยู่ฮะ
ขาดทุนก็ติดอะ สมัยก่อนก็ตาใช่ไหมโปรโมเตอร์เอ้า
ตะใครตะเวทีมวย
โปรโมเตอร์เขาก็จะติดหัวหน้าคณะหัวหน้าคณะก็ไปติดนักมวยสมัยก่อนมันก็อยู่อย่างนี้
วนอยู่อย่างนี้
ต้องขอบคุณโปรโมเตอร์อดีต
ครับ
แล้วขอบคุณนักมวยหัวหน้าเขาด้วยอดีตเนี่ยมันไม่ได้เป็นธุรกิจเหมือนสมัยนี้
ครับ ครับครับ
สมัยนี้จัดปุ๊บเห็นไหมฮะ
ครับ
มันก็ได้สตังค์เลย
ครับน้าทรงครับครั้งแรกที่ลุมพินีที่เราได้รับโอกาสในการเป็นโปรโมเตอร์ครั้งแรกประสบความสำเร็จไหม
ครั้งแรกก็ไม่มีตังค์ก็เขาขาดทุนไอ้เราก็ไม่มี
สมัยนั้นนะ
ก็จัดไป
ก็จัดไป
ก็ประสบความสำเร็จมันเหมือนลิขิตเขาขีดเส้นว่าเราจะเดินทางมาทางนี้
ครับได้ตังค์ไหมฮะ
ได้ตังค์กำไร700หรือเนี่ยสมัยก่อน
700 บาทโอ้โหนี่ผมอึ้งเลยนะ
ถ้าขาดทุนเราก็ไม่มีอยู่แล้ว
แล้วทรงนี่ผมอึ้งเลยนะ
700 บาทนี่โอ้โหถือว่าเก่งแล้วจัดมวยแล้วกำไร
ดีใจมากเลยกำไร 700ใช่ไหมฮะแสดงว่าสร้างชื่อตั้งแต่เป็นผู้ช่วยโปรโมเตอร์แล้วนะ
ครับ ครับ ใช่ใช่
เริ่มจะเป็นที่รู้จักแล้วอ๋อ
ครับฮะแฟนมวยเขาศรัทธาเห็นชื่อเสียงแล้วก็เราศูนย์น่ะ
ครับ ครับ
เขารู้นี่ว่าเราไม่ใช่เสีย
ครับ ครับ
ก็แฟนๆที่รักใคร่ก็มาสนับสนุน
อ๋อ
ก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่นัดแรก
ก็ น้าทรงครับจากครั้งแรกที่เป็นโปรโมเตอร์นะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จได้กำไร700 บาท
ครับ
นะครับแล้วก็สร้างสมชื่อเสียงและความศรัทธาของแฟนมวยเรื่อยมา
ครับ
จนมามีศึกวันทรงชัยเนี่ยจากวันแรกที่เป็นโปรโมเตอร์จนศึกวันทรงชัยนี่ กี่ปีฮะ
เป็นโปรโมเตอร์52 ปีจัดมวย
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็อยู่กับวงการมวยมาเนี่ยโอ้ถ้านับก็ต้องอายุ
โอ้โห นะฮะแล้ว
ยาวเลย
อะไรที่น้าทรงคิดว่าเป็นจุดแข็งของศึกวันทรงชัยที่เรียกว่าเป็นการจัดมวยที่อยู่ในความทรงจำของคนไทยมากขนาดนี้ฮะจัดทุกครั้งก็ถล่มทลายทุกครั้ง
ครับ ง่ายเลยถ้าทุกคนทำได้เหมือนกันหมดเลย
ฮะ ฮะ
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
เราไม่ทุจริตไม่ล้มมวยไม่เล่นมวยไม่เล่นการพนันมันก็เกิดความซื่อสัตย์แหละ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเพื่อมาเป็นโปรโมเตอร์จริงเนี่ย
ฮะ
ผมจะไม่เล่นการพนัน
นี่ไงนี่คือจุดแข็งนะฮะของศึกวันทรงชัยคือไม่เล่น
เอาประสบการณ์จากจุดเนี่ยจากไอ้การตะเวนเล่นมวยจำมวยเล่นอะไรเนี่ยชีวิตไอ้การเล่ห์เหลี่ยม
ครับ ฮะ
ไหวพริบเอาเปรียบ
ครับ ครับ
เอามาเป็นโปรโมเตอร์แล้วเราไม่เล่นการพนันทำให้เกิดความยุติธรรม
ครับ ถูกต้องผมพูดง่ายๆให้แฟนคลับเข้าใจง่ายๆนะคือผมเป็นโปรโมเตอร์จัดมวย
ครับ
แต่ผมไปเล่นการพนันซะเองผมรู้นี่
ใช่
มวย
เก่ง
ผมก็ให้นี่แพ้สิ
คุณหนุ่มเก่ง เอาแค่นี้เอาแค่ ป่วย คุณหนุ่มเป็นนักมวยเนี่ยคุณหนุ่มต้องช
ครับ
กในขณะที่ป่วยเนี่ยหัวหน้าก็ต้องถอน
ครับ
แต่ไอ้โปรโมเตอร์เนี่ยไปขอร้องช่วยกันหน่อย
ครับ
ถ้าถอนไปแล้วรายการนี้มันจะล่มเลย
ใช่
ทีนี้ไอ้โปรโมเตอร์รู้ละ
ฮะ
หนุ่มป่วยนี่ไข้หวัดใหญ่เงี้ยเดินแทบไม่ไหวแล้วเอาผมมาชกมวยเนี่ยรู้แล้วใช่ไหม
ครับ แบเบอร์
เอาแค่นี้
ใส่ทางนู้นเลยล้านห้นึ่ง
โอ อย่างเงี้ย ทำไมถึงไม่เล่นการพนัน
<laughs> ครับ
เนี่ยเพราะจุดเนี่ยเพราะเรามีประสบการณ์เรารู
ครับ ครับ ครับ
้
ครับ
เลยว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วไอ้คนที่เสียสตังค์คนที่ไม่รู้ก็คือ
ครับ ครับ
คนที่มีพระคุณต่อเรา
คนดู
คนดู
เซียนมวย
เขาตีตั๋วมาดูมวยเขานั่งรถมา
ครับครับ นั่นน่ะสิ
นะครับ
เดินทางมาเพื่อดูศึกวันทรงชัย
ครับ
มาถึงโอ้โหมาแทงไป 2,000 3,000 หมดอีก
ครับหมด
อย่างนี้นะนี่คือสิ่งที่ทำให้เรียกว่าศึกวันทรงชัยนะเป็นยอดมวยในตำนานแล้วก็ทำให้ทรงชัยรัตนสุบรรณจึงเป็นโปรโมเตอร์ในตำนานฮะนี่คือจุดแข็งนะ
นี่ ครับ ขอบพระคุณ
ที่เรียกได้ว่าน้าทรงเนี่ยยึดมั่นมาตลอด
ครับ
ไม่เล่นเลยตอนเป็นโปรโมเตอร์
แล้วไอ้ตัวโปรโมเตอร์ก็ต้องมีวิชาอยู่แล้ว
ครับ
นะเรื่องการประกบมวยอะไรเงี้ยจะประกบหนุ่มชกกับใครเนี่ย
ครับ
มันต้อง50-50ก่อน แล้วไปสู้กันเองนะ
ครับ
โปรโมเตอร์มีหน้าที่ตรงนี้
ครับ ครับ
ให้ความเป็นธรรม
ครับ
ได้อย่างบางทีประกบไปมันสู้ไม่ได้ แต่ตาโปรโมเตอร์เนี่ยต้องเป็น มีความสามารถ
ครับ
มองไปแล้วดูสู้ไม่ได้ประกบไปแล้วมันชกกันไม่ได้เนี่ยศึกวันทรงชัย
ครับ ครับ
แต่ในสายตาเราบอกว่าถ้าชกไปอย่างนี้ประกบไปอย่างนี้ไอ้ตัวคิดว่าสู้ไม่ได้เนี่ย มันชนะได้
เพราะอะไรฮะ
ก็ในเชิงการชกเนี่ยไอ้นี่เดินเข้ามาบุกไอ้นี่เดินเข้ามานี่ตั้งรับดีออกเหลี่ยมดีออกอะไรดีโอเค
ครับ
เรามองดูแล้วเข้าทาง
ครับ
ไอ้มวยเป็นรอง
อ๋อฮะฮะฮะ
หรือไอ้มวยเป็นรอง บุกเข้าไป ไอ้อีกตัวมวยเก่งกว่าหลบหลีกกว่าแต่แพ้เข่านะ
ครับ เข้าใจแล้วและทรงกำลังจะบอกว่าเวลาการจัดคู่มวยเนี่ยให้สนุกเหมือนศึกวันทรงชัยเนี่ยต้องจัดให้คู่คี่ที่สุด
มันต้องมองให้ออก ครับ ฮะ
เอาพูดง่ายๆเซียนมวยแทงไม่ถูกอ่ะ
ครับ
ไม่รู้ว่ามันจะแมนยูหรือลิเวอร์พูลดีมันจะ
ครับใช่
คือแทงไม่ถูกออกราคายาก
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะมันกักหรือณทรงกำลังอธิบายว่าแม้แต่ว่าคนนี้ดูเหนือกว่าเยอะแต่รู้แล้วว่า เหนือกว่าเยอะก็จริงแต่ไอเนี้ยแพ้เข่า
ครับ
ไอ้นี่มันอาจจะเป็นรองแต่มันเข่าเก่งมาก
ใช่ ฮะ ใช่ใช่
มันก็มีโอกาสที่จะชนะเขาได้ถูกไหม
ครับ ฮะ
มันก็น่าดูด้วยนะมันก็น่าดูด้วย
ไอ้นั่นเล่ห์เหลี่ยมบุกนะฮะฉลาดเนี่ย
อืมครับ อยู่กับป๊าป๊ามาอยู่กับคุณพ่อมาด้านมืดในวงการมวยเนี่ย
มองกว้างๆนะคะโอแค่แบบไม่ชื่นชอบความไม่ตรงไปตรงมาแล้วก็ความไม่รักษาคำพูด
เฮ้ย
แต่ว่าโอก็ไม่รู้นะว่า
เหมือนจะเป็นกีฬาลูกผู้ชายนะเหมือนจะเป็นแบบอะไรที่แบบ
<laughs> คือมันเป็น
นักเลงนักเลงนะแมนแมน
เอามันไม่นักเลงอ่ะมันก็เลยโอก็เลยไม่โอเคอ่ะ
เอาไม่เหรอไม่เหรอ ใครไม่รักษาคำพูดจะเป็น
ก็เยอะแยะเต็มไปหมด
กลุ่มไหนในวงการ
ก็เยอะแยะเต็มไปหมดทั้งโปรโมเตอร์ทั้งหัวหน้าคณะก็แล้วแต่ว่าตรงไหนเงี้ยค่ะค่ะแต่คือโอมองว่าแบบเหมือนกับ
หัวหน้าคณะ อืม
งานมันก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตแต่ว่าไอ้ตัวเราเองเนี่ยว่าเราก็ต้องแบบมีคงจุดที่จะทำแล้วก็อย่าให้ใครเขามาด่าว่าเราได้ว่าไอ้คนนี้เป็นอย่างนี้เพราะอย่างนี้เราไม่เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยใช่ค่ะแต่ก็คือเอาแค่ว่าทำได้ทำไม่ได้ก็บอกกันมาอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันไม่ค่อยเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยไม่ค่อยชอบ
ครับ อืม ครับ อืม อืมอืม มีจุดยืน ใช่ไหมฮะ อืม ครับครับ ครับครับ คุณโอครับ แล้วด้านมืดในเชิงแบบล้มมวยอะไรต่ออะไรเนี่ยที่คุณโออยู่ในแวดวงนี้เนี่ยคุณพ่ออาจจะไม่ได้เล่าไม่อยากเล่าเท่าไหร่นะเดี๋ยวคุณโอเล่าให้ฟัง
ค่ะค่ะ ค่ะ จริงๆก็ล้มมวยเนี่ยคือแบบ
มีไหมมีเอาจริงๆมี
โชคคือวันทรงชัยต้องบอกว่าตั้งแต่โออยู่มานะคะ10เท่าไหร่อะ10เท่าไหร่ปีเนี่ย
ครับ ครับ
คือไม่เคยมีเลยของศึกวันทรงชัยไม่มีเลยคือเป็นความโชคดีแต่ว่าความโชคดีนี้มันมีที่มา
ไม่มี อืม ครับ
เพราะว่าตัวป้าเองมีความละเอียดความพิถีพิถันแล้วก็มีข่าวกรองเวลาป้าประกบผู้มวยทีเนี่ยเขาต้องเช็คเขาเช็คละเอียดแล้วก็เขาเช็คทุกวันอะอย่างเงี้ยก่อนจะ
อืม ครับ อืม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  เช็คยังไง
ก็โทรเช็คโทรไปเช็คเซียนมวยด้วยทีมงานด้วยคนในจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยค่ะคือแล้วเขาก็เช็คด้วยตัวเขาเอง
อืม เช็คเซียนมวยนี่คือเช็คราคานะฮะ
เช็คราคาด้วยเช็คกลิ่นด้วยว่ามันมีไหมถ้ามีมันก็จะ
ถ้ามีว่านักมวยกำลังจะมีงานจะวางงานเนี่ยเขาจะมีสัญญาณบอก
มีมาอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ใช่ มันจะมีเข้าใช่มันจะมีสัญญาณบอกที่ถามว่าไอ้ที่ผ่านๆมาที่แล้วแต่อาจจะเป็นเพราะว่าศึกเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือทำให้
มีข่าว ครับ ครับป้าก็ไม่เล่นด้วยอืม
ใช่แล้วคนที่เขาจะมาล้มที่เขาจะมาวางเนี่ยเขาก็จะไม่เลือกเราก่อนเพราะเขารู้ว่าเราเป็นงานยาก
ครับ
<laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
สมมุติ มันยากยังไงฮะที่จะมาล้มในศึกวันทรงชัยสมมุติผมเป็นนักมวยฮะผมรับเงินมาสัก500,000
ค่ะ ค่ะ
ผมก็มา
แต่ก็อีกอะเหมือนกันอะนักมวยที่ต่อยในศึกวันทรงชัยเนี่ยป้าเขาจ่ายค่าตัวดี
อืมอืมอืม
หนึ่ง สองคือเขาให้เกียรตินักมวยเขาสร้างนักมวยขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอในวันแข่งขันเนี่ยค่ะ
ครับ ฮะ ครับ
บางคนมันก็มีกลิ่นมานะแต่พอก่อนการชกเนี่ยป้าเขาเข้าไปที่หลังเวทีเขาไปเฮ้ยเองเป็นไงบ้างอย่างเงี้ยโหถ้าคนมันมีพิรุธมันก็จะ
ฮะ ครับ ครับ
มันจะออกอาการ
เหรอ
ใช่ค่ะ
เหรอเคยมีไหมเคยมีไหมแบบ
มีบางคนมันก็เริ่มมีทรงอย่างเงี้ยค่ะป้าเข้าไปมันก็โอ้โหเหงื่อแตกแล้วอะไรเงี้ยมันจะมีอาการอย่างเงี้ยค่ะเสร็จปุ๊บมันก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ย
เหรอ ก็ไม่ล้ม
ไม่ล้มไม่ได้เพราะแบบโหน้าทรงเข้ามาเองน้าทรงเดินมาอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย
ได้ใจนักมวย
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ยกูไม่ทำดีกว่าเว้ยรู้สึกผิดขึ้นมา
ใช่ใช่
เหรอโอ้ม
ใช่เพราะว่า
ี
คือป้าเขาก็จะชัดเหมือนกันว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่ตัวเองนะมันเป็นค่ายแล้วก็มันเป็นรายการด้วยและอาชีพเนี่ยมันคือการฆ่าตัวเองแล้วก็ทำลายวงตระกูลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือเวลาเขาแบบเขามันจุกอะ
อืม อืม
<laughs> ไม่กล้าทำ
กำลังจะล้มเฮ้ยไม่เอาแล้วเว้ยใช่ไหมฮะเออเป็นอย่างนี้อ๋อก่อนต่อยนี่ป้าเนี่ยเข้าไปในห้องพักนักมวยพูดคุยให้กำลังใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะมันก็เลยเป็นความพิถีพิถันแล้วก็ละเอียดแล้วก็ทำให้คัดกรองออกมาดีในแต่ละรายการค่ะ
อืม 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 ก็นี่ก็คือจุดยืนของ
ค่ะ
คุณทรงชัยรัตนสุบรรณนะที่บอกว่า ไม่เล่นการพนันด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีนักมวยเป็นของตัวเอง
ใช่ค่ะใช่
ถูกไหมฮะเพราะถ้ามีนักมวยเป็นของตัวเองใครจะอยากให้นักมวยตัวเองแพ้
ใช่ค่ะใช่
ถูกไหมฮะไม่มีค่ายมวย
ค่ะไม่มีค่ะ
ทั้งที่จริงๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง ช่องทางธุรกิจนะ
ธุรกิจได้ใช่ ค่ะใช่
คนอื่นเขาก็ทำกันแต่ป๋าไม่มี
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีอะไรครับที่ทำให้ศึกวันทรงชัยที่เรียกว่าแบบ
การมองมวยนะคะ
อืม
การประกบคู่มวยที่ถูกคู่ที่ทำไมศึกวันทรงชัยคือสัญลักษณ์ของความพลิกล็อก
อืมอืม ครับ
เนี่ยค่ะเพราะว่ามันเพราะเราก็กลับมาอีกอ่ะก็กลับมาอีกว่าเราไม่มีค่ายเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือให้ความยุติธรรม
ใกล้เคียงอืม ครับ ครับ
เอ๊ะเอกอันนี้ออกนี่ได้ออกนี่ได้ออกได้หมดอย่างเงี้ยค่ะป้าเขาก็จะเหมือนกับว่ามี
อืมอืม
ต่อรองน้ำหนักด้วย
ครับ
ทำให้สูสีมากยิ่งขึ้น
อืมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่า
ค่ะค่ะ
ศิลปะในการเปรียบมวยเนี่ยสำคัญมากนะ
ค่ะ ใช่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 
นะจะเหนือกว่าด้อยกว่าอย่างไรเนี่ยแต่สุด่ท้ายแล้วเนี่ยการจัดน้ำหนักนะฮะเรื่องของทรงมวยอะไรต่ออะไรมันก็ทำให้มวยสูสีแล้วมันน่าดูอ่ะ
ใช ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันเดาไม่ออกว่าใครจะชนะอันนี้น่าจะเป็นจุดแข็งสำคัญนะครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะเป็นพรสวรรค์ค่ะ
อืมเป็นพรสวรรค์เนาะ
สวรรค์ค่ะ
การเจรจาด้วย
ค่ะใช่
นะฮะ
ใช่ใช่ว่า
มัทุรสวาจาเนี่ย
ทำยังไง ทำยังไงให้เขาโอเคในสิ่งที่เราต้องการด้วย
เออเออศิลปะ
ใช่
เพราะหัวหน้าค่ายทุกคนก็แข็งหมด
ใช่ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ถูกไหมฮะแล้วแบบโอ้โหก็มีตังค์หมดนะฮะ
ไม่มีตังค์หรอก
<laughs> มี
ก็เพราะไม่มีตังค์นี่แหละถึงต้องแข็ง เขากลัวแพ้
นะฮะก็ทุกคนก็มี
ค่ะ
character เป็นของตัวเองนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ไม่ได้จะยอมใครง่ายๆ
ค่ะค่ะ ใช่ใช่
แต่ด้วยศิลปะในการไปต่อรองเฮีย
ค่ะค่ะ
เนี่ยนะเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างนะมันผสมผสานกัน
ค่ะ
คุณโหนครับนอกจากในเรื่องของการล้มมวยในเชิงของการพนันแล้วเนี่ย
ค่ะ
การเรียกว่ากลโกงต่างๆที่มันแย่มากเลยเนี่ยพวก
ค่ะ
วางยาอะไรเคยอยู่ในวงการนี้เคยเห็นเคย
สำหรับศึกวันทรงชัยโอ้ไม่เจอค่ะไม่เจอค่ะไม่เจอค่ะค่ะ
ไม่มี ไม่มีเหตุการณ์ที่ ป๊าป๊าอยู่ในสนามมวย ยิงกันมั่งระเบิดมั่งคุณโหอยู่ด้วยไหม
ไม่ทัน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 ใช่ค่ะ
เกิดไม่ทัน น้าทรงครับ เหตุการณ์ในตำนานที่เกิดขึ้นนะฮะในช่วงชีวิตของการเป็นสุดยอดโปรโมเตอร์เนี่ยก็มีเหตุการณ์สายบู๊ด้วย นะฮะอยู่ในเหตุการณ์นะฮะในสนามมวยตอนนั้นที่บอกว่ามีทั้งเรื่องของการ โยนระเบิด
ยิงกันระเบิด
มีการยิงระเบิดจะเริ่มตรงเหตุการณ์ไหนดีนะทรงอยู่ทุกเหตุการณ์นะฮะที่มีเฮียเหลา
อยู่หมด
เฮียโง่อะไรแต่อะไร
นะฮะ
ตอนนั้นทำไมวงการมวยดุเดือดจังเลยนะทรงมันทำไมมันต้องถึงขนาด
ตอนนั้น
ยิงกันตายเลยเหรอ
ที่จริงนะคุณหนุ่มต้องต่อเนื่องไปด้วย
ครับ ครับ
ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากวงการมวยนะ
อ๋อ
ที่ไอ้ระเบิดมาลงเขาจะมา
ฮะ
ชำระคุณแค้วธนิกุล
เฮียเหลา
ก็มีกลุ่มเฮียเหลาเราเนี่ยฆ่ากันไปฆ่ากันมาแต่ไม่ใช่พวกมวย
ครับ น้าทรง เดี๋ยวนะฮะรอบแรกเนี่ยน้าทรงเดาว่าน่าจะเกิดจากการล้างแค้นจากกลุ่มทาง
ล้างแค้นกัน กลุ่ม
เยาวราชเหรอ
กุมารจีนก็
อ๋อเหรอ
ครับก็รู้อยู่อ่ะเพราะว่ากลุ่มเขา
คือ
ก็ฆ่ากันไปฆ่ากันมาในแก๊งเยาวราชนะก็มาถึงตรงนี้
ครับ ไม่ใช่พวกมวยไม่เกี่ยว
พวกแตงโก้
กับมวย
แตงโก้เนี่ย
ครับ
พวกกลุ่มเยาวราชกลุ่มกุมารจีนชุดนั้นมันใหญ่
คือพูดง่ายๆมาล้างแค้น
มาล้างแค้น ก็เฮียเขาเก็บตัวคุณแค้วเขาเก็บตัวตลอดอะไรจะไปไหนก็ระแวดระวัง
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นวันนั้นก็อยู่ตรงนั้นเนี่ย ไอ้คนโยนระเบิดนี่มันก็อดีตนักมวย
เอ้า
ขนาดชั้นหนึ่งกับชั้นสองเนี่ยมันห่างกันไม่ไกลปาลงมาเนี่ยนะมันก็โอเคโดนแน่ แต่คนมันแค้วอ่ะจะไม่ตายมันก็คือไม่ตาย
ตอนนั้นน้าทรงอยู่ตรงไหนฮะที่เขาปากันครั้ง
น้าทรงก็นั่งอยู่กับคุณแค้วเขาก็จะเรียก
เอ้านั่งอยู่กับเฮียเหลาด้วย
นั่งตอนนั้นนั่งอยู่กับคุณแค้วแล้วผมก็จะลุกขึ้นมาก็ลุกมาโอกาสเอ้าระเบิดลงเฮ้ยพี่ชายผมอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าผมก็นึกอยู่
ฮะ ครับ เอาแล้วน้าทรงลุกไปไหน
ผมลุกออกมาคุณศักดาเขาเป็นหัวหน้าข่าวเขาก็ไปคุย
ครับ
คุยกับคุณแค้วที่สนิทกันมีไอ้เจ้าเจ๋งท่าพระจันทร์อะไรพวกนี้เขาก็คุยกันคุณแค้วก็จะชอบคุยก็ไปนั่งคุย
จังหวะลุกไปก็ตู้มเลยนะฮะ
ให้ออกอาวุธ ยังเข้าไปก็ยังอีก
ครับ
นะครับพอตอนหลังเนี่ยผมคิดว่าไอ้คนโยนเนี่ยมันเป็นอดีตนักมวย
ครับ
อาจจะเป็นบุญของผมหรือเขาอาจจะไม่โยนในขณะที่ผมนั่งอยู่กับคุณแค้ว
อ๋อ
ที่จริงต้องโยนช่วงนั้นเนี่ยแต่กลับไม่โยนมันก็เป็นเนี่ยเรื่องของบุญ
อืมผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วนะทรงกำลังหมายความว่าไอ้คนมือระเบิดเนี่ยตอนหลังตำรวจก็สืบทราบมาว่าเป็นอดีตนักมวย
เชื่ออะไรอย่าง ฮะ อ่า ไอ้เจ้าธงชัย
แล้วเชื่อว่าเขาน่าจะ
ครับ
น้าทรงก็มีบารมีใช่ไหมดูแลนักมวยอะไรมาสร้างนักมวยอะไรมา
ครับ เขารักเรา
เขารักเรา
ใช้คำนี้เขารักเราดีกว่า
เขาเอาพูดง่ายๆเขาไม่อยากฆ่าเราอะ
ไม่อยากฆ่าเราเราอยู่เขาไม่โยน
เขาโยน
ผมนึกอย่างนี้นะ
ฮะฮะ
ผมนึกของผมอย่างนี้แต่จริงๆผมไม่ได้ถามเขาหรอก <laughs> นึกดู
ฮะฮะ แล้วน้าทรงบอกว่าชั้นหนึ่งชั้นสองมันใกล้กันนิดเดียว
อ่า
คือถ้าจะเอากันให้ตายเนี่ยมันโดนแน่ๆแล้วทำไมเขาโยนไม่โดนเขาตั้งใจไม่ให้ถึงตายไหมฮะ
ฮะ จะโดน อ้าวเวลาปฏิบัติงานเนี่ยการจะฆ่าคนเนี่ยมันก็มีมือสั่น มันก็ต้องการจะโยนเนี่ย
เออ ตื่นเต้นนะตื่นเต้น
แล้วก็มันมีไอ้นั่นเนี่ยโยนลงมามันก็โยนข้ามมาเลยเนี่ยเลยแกไปนิดหนึ่งหัวนะเลยหัวเนี่ย
ฮะ ฮะ ครับ
มันเลยไปแค่ วาเดียวเอง มันก็ไปทำให้ถูกคน ตีระฆังตายถูกคนบริเวณอย่างนั้นตาย 6-7 คนนะ
ครั้งนี้ที่ว่ามีลูกผู้หลักผู้ใหญ่เสียชีวิตด้วยเป็นข่าวดัง
พ
รู้สึกว่ามีคุณชวนอยู่ในนั้นด้วยไหมฮะ
ี่ออส ชวนแล้วก็วีระนั่งอยู่มุมหนึ่ง
อืม
รู้สึกท่านก็หมอบไปเข็ดเลยนะท่านชวนหลีกภัย
น้าทรงบาดเจ็บอะไรบ้างไหมฮะ
ไม่เลย
ไม่เลย ห้อยผ้าอะไรฮะวันนั้น
ไม่ได้ห้อยเพราะมันไม่โดน ไม่โดนระเบิด ก็มีหลวงพ่อโสธรอยู่องค์เดียวแต่ผมก็เหมือน
ฮะ
นั่นนะ
ฮะคือเฮียเหลาเนี่ยผมว่าแกไม่เข้าสนามมวยอยู่นานเลยนะหลังจากเหตุการณ์นั้นถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ เขาต้องห
อืม
ลบพวกกลุ่มที่จะตามเก็บอีก
มีเรื่องราวของเจ้าพ่ออะไรเหมือนในหนังเลยนะ
ใช่เหมือน
ฮะ
ไม่ได้
อันนั้นคือครั้งแรก
ครับ
ครั้งแรกก็ผ่านไป
ฮะ
แล้วครั้งต่อมาห่างกันนานไหมฮะ
ห่างโอ้ยนาน
หลายปี
5 ปี 6 ปีนู่น
5 ปี 6 ปี
แล้วก็มาคราวนี้มวยละ รู้สึกว่า ผมจัดนี่ก็เดินไปเดินมาข้าง นอกข้างในเดินไปก็ไปนั่งคุยกับแกเอาอีกอะนั่งอยู่กับคุณแค้วก็อยู่มุมน้ำเงินอยู่มุมน้ำเงินก็นั่งแต่แกไม่ได้นั่งขอบเวทีนะแกนั่งแถวหน้าชั้น
ฮะ ครับ
แถวหนึ่งอ่ะ ก็อยู่ตรงมุมน้ำเงินแกก็นั่งผมก็ไปนั่งคุยกับแกเลยผมนี่มันเหมือนอยู่ในเหตุการณ์จริงๆ
นั่งอยู่ ครับนั่งอยู่กับใครบ้าง
ก็นั่งคุยก็คุยคุยไปคุยมาคุยไปคุยมาก็ไม่รู้อ่ะ
ครับ ครับ
พอยกห้าของมวยคู่เอก
ครับ
ไอ้หลังสวนก็จมูกเพชรนี่
โอ้โห
นั่น
มวยในตำนานหลังสวนพันยุทธภูมิ
จะจบแล้ว <laughs> จะหมดยกห้าแล้วไอ้หลังสวนแพ้
เอ้า ขุนเข่าใช่ไหมหลังสวน
ขุนเขาสู้ไม่ได้เลยไอ้จมูกเพชรมันเก่งกว่ามันโตกว่าด้วย
สู้ฉมวกเพชรไม่ได้ ฮะ ฮะ
แล้วหลังสวนมันเล็กแล้วโตขึ้นมาสู้ไม่ได้
ครับ
คนละยุคเก่งมากเขา
ราคาก็ไปทางฉมวกเพชรหมดแล้ว
จ่ายตังค์แล้ว
จ่ายแล้วเหรอฮะ
เหลือนาทีเดียวเนี่ย
เออ
จ่ายตังค์ไอ้คนจะได้มันก็ได้แล้ว
อืมอืม ฮะ
กี่ล้านมันก็ได้กี่ล้านไอ้คนเสียกี่ล้านมันต้องเสียกี่ล้าน
ครับ ครับครับ
พอปัง
กำลังจะหมดยก5 1 นาที
นั่นปังเฮ้ย ปุ๊บ
เอ้า
เฮียเหลาแกนิ่งเลยเฮ้ย เรารู้แล้วเสียงปืนปุ๊บไอ้โง่ห้าพลังเขาก็ล่วงไปตรงนั้นก็รู้เลยว่าตาย
อ๋องานนั้นคือเป็นการเสียชีวิตของเฮียโง่
ก็จับได้ เฮียโง่
เฮียโง่ก็อยู่ฝั่งไหนฮะ
ฝ่ายแดง
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นนะ
<laughs> จมูกเพชรจะรับสตังค์อยู่แล้ว
เออ
ก็ไปนั่ง
อืม ครับ
นะเหลือนาทีเดียว
แล้วน้าทรงยังไงอ่ะ
นะส่ง ก็ไปด้วยดิตอนนั้น มันพังหมดเลยสังกะสงสังกะสีวิ่งกันพอปัง
โอ้โห
ไปหมดเลยก็เจิง
อ๋อ
วิ่งกันรองเท้าเป็นเข่งเลยสมัยก่อนมีเข่งใหญ่ๆมาใส่รองเท้าเต็มไปหมด
เอาแล้วไปโดยไม่ใส่รองเท้าเหรอฮะ
มันก็วิ่งแล้วรองเท้าหลุดก็วิ่งเอาแต่ชีวิตมันนึกแล้วขำอ่ะนะมันนึกแล้วโอ้โห มันยังมีอย่างนี้อีกนะประเทศไทย
แล้วยังไงฮะเงินจ่ายไปแล้วสมมุติว่าเอ้า
ตอนหลัง จ่ายไม่จ่าย
หลังสวน
ยังกำลังจะจ่าย
พอปังปุ๊บ
จะตัดสินไง
ไอ้คนที่จ่ายไปแล้วมึงกูเอามาก่อน
มัน
อืม
ไอคนที่กำลังล้วงจะจ่ายเงินเตรียมจ่ายเงินไอคนที่เตรียมรับมันก็เตรียมบัญชีรับไง
ครับ ครับ อืม ครับครับ
พอปังไปเลิกกันหมดสิ
อืมถือว่าโมฆะ
ยังไม่ได้ตัดสิน
โมฆะ
ใช่
เอาปรากฏว่า
เหลือนาทีเรียบร้อย
เฮียหมูโดนยิงเฮียเหลาก็นั่งอยู่ด้วย
โดน ครับนั่งอยู่ด้วย
แกก็นิ่งเลย
ก็ นิ่งนิ่งนิ่งเพราะว่าแกรู้
อืม
ตายตรงนั้นก็คือว่า ไอ้น้องคุณซิตีลูกน้องเป็นผู้ยิงน้องเมียทำไมต้องยิงเพราะว่า
ครับ ครับ
โง่เขาขึ้นมากำลังจะเป็นใหญ่ จะใหญ่กว่าคุณแค้วแล้วเฮียเหลาไปสัก6 คนนะโง่มันไป15 คนแล้วตอนหลังกาดคุมกัน มันส่อแล้วเขาระแวง
นทรงกำลังจะบอกว่า
ฮะ
โหห้าพลังเนี่ยเขารู้กันในวงการเหรอ
รู้
ว่าใครเป็นคน อ๋อเหรอฮะ
เขารู้กันอยู่
เขารู้ใช่ไหมฮะแล้วซิตีนี่เป็นใครนะฮะ
ซิตีนี่ก็เป็นมือขวาของคุณแค้วธนิกุลครับแล้ว
อ๋อเหรอเขาเป็นคนจัดการเหรอ
น้อง
น้องอีกที
เมียของคุณซิตี
อ๋อครับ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 
นั่นแสดงเองเลยกล้ายิงในเวทีเลยจอยิงเลย
โอ้
นมส่วนนั้นอยู่ข้างหลัง
ผ่านหัวเสียเน้าไป
ยิงเลย
เออพอเสี่ยเนาก็เล่า
อยู่มุม ฮะใช่
แกนั่งอยู่เนี่ยผ่านหัวไปเลย
มันอาจจะ
โอ้สมัยก่อนในวงการนี่นะทรงมันเหมือนในหนังเลยนะ
ในหนัง
จะขึ้นมาใหญ่ทับลายผมเดี๋ยวใหญ่กับผม
ครับ
ต้องให้พ้นทางอย่างนี้ฮะ
นะ
โอ้ตายแล้วนะก็นั่นเป็นข่าวดังทั่วประเทศนะเฮียเหลานี่เจ้าพ่อจริง
ครับ เฮียเหลานี่ต้องถือ <laughs> ต้องยอมรับเป็นเบอร์หนึ่งเลย
นะทรงยอมรับเลย
ถ้าพูด แต่ยอมรับทั่วประเทศต้องยอมรับด้วยแล้วก็ผมก็อยู่ใกล้ชิด
มีคุณูปการกับวงการมวยไหม
พอสมควรมีเขาไม่มีร้ายนะ
อืม
เป็นผลบวกนะ
ครับ
ก็มีคุณแค้วอยู่ไอเหตุการณ์ที่ไม่ดีจะไม่เกิดขึ้นนะจะเกรงใจจะทะเลาะกันจะแย่งมวยกันขโมยกันจะ
อ๋อ
อะไรกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับครับเคลียร์ได้หมด
เคลียร์
อืม
เกรงใจมีอะไรก็เฮีย
ครับ
ฆ่ากันตายก็ไปหาเฮียก็ช่วยเคลียร์
เคลียร์ อืม
เฮ้ยหยุดกันนะอย่านั่นเลยนะอะไรแค่พูดเอานะรับปากนะจบ
ครับครับครับ มีบารมีมาก
ใช่มีบารมี
ครับ
แล้วก็จัดมวยเนี่ยสร้างกุศลนะ
ครับ
ไม่ได้ไปเอาจาก
อืม
ไอ้การกุศลมาไอ้คนที่บริจาคแกเองอ่ะ
ครับ ครับ
แกบารมีแกเข้ามาทำบุญทีละล้านทีละ2
ครับ
ล้านอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ทำให้แกนั่น
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ยึดมั่นนะ
ครับ
เรื่องของ กฎแห่งกรรม
ครับ
มีจริง